ตัว Q ไหลลงมาอีกเป็น 12 ตัว 10 แล้วก็ถุงเงินนะคะ เชื่อไม้ปื๊ด เอ้ย เต็มเต็มไปเลย 1878 ไหลต่อนะคะ 106 กระเบน10อะทุกคนปังไม่ไหวจริงๆ โอ้ มาอีก A กับ J เชื่อมกันไป มาเลยค่ะรางวัลก้อนโตของเรานะคะ มาเลยมาเลย
สงกรานต์จะพาตรงตอนไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนเฮ้ยสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวตรงตอสงกรานต์จะพาตรงตอไปเล่นยกล้ออยู่ที่
สวัสดีเพื่อนๆสายปั่นทุกคนด้วยนะคะมาค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับเราเช่นเคยกับช่อง lily นะคะสำหรับใครเพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ มาวันนี้เราไปดูกันในเกม Way of the Q Lane จากค่าย PG กันนะคะวันนี้พี่ Q Lane ของเราจะปังขนาดไหนมาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยนี่นะคะ วันนี้ lily ก็มีทุนอยู่ที่ 300 นะคะสำหรับใครแบบมีทุนน้อยๆหลักร้อยนะคะ ไม่แนะนำให้ใส่เบนหนักๆนะคะ ทุกคนจัดไปก่อนเลยนะคะลดความเสี่ยงนะคะ ทุกคนจัดไปเลยกระเบด2จัดไปก่อนเลยคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีห้ามลอกเลียนแบบนะคะ lily ไม่แนะนำอุ้ยเต็มแผงไปเลย 64.80 ไปอีก 396 เต็มๆไปเลยทุกคนมาตัว K ไหลลงมาอีก 2.40 นะคะมาเลยค่ะรางวัลก้อนโตของเรานะคะ super mega 475.60 ถือว่าได้อยู่นะถือว่าได้อยู่มาเลยเอ้ยทุกคนเงียบอีกแล้วเงียบอีกแล้วไหลไปเอ้ยตัว K ไหลลงมานะคะ 3.20 มาอีก 0.40 วันนี้นะคะทุน 300 นะคะจะได้จะจบอยู่ที่เท่าไหร่นะคะก็มารอลุ้นด้วยกันก่อนนะคะเพื่อนๆนะมาเลยเอ้ยอุ้ยตัว Q 4.80 ไปมาอีกนะคะ K เหรียญแล้วก็ Y เชื่อมกันไป Y ลงมาปื๊ดเอ้ย 249.60 มาอีก Q ผักกาดเชื่อมกันไป 339.20 K เชื่อม Y ไป 12.80 มาอีก 13 ตัวนะคะ 0.80 ตัว J ไหลลงมาอีก 57.60 โอ้โหไหลไม่หยุดเลยนะไหลยาวเลยนะพี่กิวเลนไหลมาโอ้โห24 ไปค่ะรางวัลก้อนโตรอบนี้นะคะ super mega 825.60 เอ้ยมันต้องอย่างนี้สิคะพี่คิวเลนของเรานะคะมาจริงแท้นะคะวันนี้มาเลยอุ้ยไหลไปไหลไปอุ้ยไหลทิ้งอีกแล้วมาให้ปังๆแบบเมื่อกี้หน่อยมาเงียบเงียบโอ้ยใครอยากตามนะคะตัวนี้ตามไปที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะทุกคนแบบตามมาประมาณ 4-5 วันแล้วตัวนี้คือแบบได้เลยอะทุกคนปังอยู่นะปังอยู่นะไปตามกันดูนะคะมาเลยอุ้ยเงียบเงียบเอ้ยมา 0.80 0.30 เอ้ยหยุดแล้วก็ไหลนะคะทุกคน พอหยุดแล้วก็ไหลไหลลงมาแบบไหลรัวๆเลย มาเชื่อมมาอีกปื๊ดเอ้ย 55.20 ไปเต็มๆเลยนะคะ มาอีกไหมเอ้ยถุงเหรียญเชื่อม Y ก็ยังได้อยู่นะคะ มาเลยค่ะรางวัลก้อนโตนะคะ รางวัลก้อนโตของเรา 64.10 เอ้ย ไป ปรับ bet ขึ้นไปอีกหน่อยนึงแล้วกันนะคะ จัดไปค่ะกับ bet 5รอบนี้ หมุน auto ไปเลย แล้วขอเปิด Trouble ด้วยนะคะรอบนี้ไปเอ้ยเหรียญลงมาเป็น 18 มาอีกไหมคือ K ประกาศแล้วก็ Y เชื่อมกันไปเป็น 12 ลงมาลงมาปื๊ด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 อุ้ยไม่มาไม่มาเลยไม่มาเลยโอ้ย ขอหน่อยอุ้ยทุกคนK ไหลลงมาเป็น 9 แบบไหลทิ้งไหลทิ้งเลยอะเมื่อกี้ถุงเงินเชื่อม Y ไปอีกเป็น 11 มาอีกนะคะ มาอีกตัว A ไหลลงมา 13.50 10 10 เชื่อม Y ไปอีก 108 A 4 ตัวเป็น 2 นะคะ มาเลยค่ะรางวัลก้อนโตของเรานะคะ รางวัลก้อนโต 158.50 ก็สะสมไปนะคะ จาก 300 ตัวนี้ก็ 1,700 กว่าแล้วนะ มา Q Y Y ปื๊ดอีก เอ้ย 1,638 ค่ะทุกคน โอ้โห ไหลลงมาอีก 208 ยังไหลไม่หยุดนะคะ มารางวัลก้อนโตของเรารอบนี้ super mega 1901 จะไหลไปไหนคะ โอ้ย มาเลย มาไหมมาไหมฮะ มาไหมฮะ มาไหมฮะ โอ้ย ไม่มาเลยอะทุกคน ไม่มาเลยอะโอ้ย สงสัยต้องเปลี่ยน bet นะคะทุกคน จัดไปจัดไปกับ bet 10นะคะ รอบนี้ จัดไปเลย auto ไป ใครอยากตามนะคะ ตัวนี้ตามได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะเพื่อนๆนะ แบบโอเคอยู่นะ ตอนเล่นมาแบบประมาณนึงแล้วก็โอเคอยู่นะคะ 68 ไปอีกนะคะ Q กับ A แล้วก็ Y ไปอีกตัว K 136 J กับ 10 10 อุ้ย 1772 ค่ะทุกคน มาเลยค่ะรางวัลก้อนโตนะคะ super mega 2098เอ้ย จะปังไปไหนคะเนี่ยกับ bet 10นะคะ ตัวนี้ก็ 5,630 แล้ว ว้าวว้าวว้าว32 ตัว Q ไหลลงมาอีกเป็น 12 ตัว 10 แล้วก็ถุงเงินนะคะ เชื่อไม้ปื๊ดเอ้ย เต็มเต็มไปเลย 1878 ไหลต่อนะคะ 106 กับ bet 10อะทุกคนปังไม่ไหวจริงๆ โอ้ มาอีก A กับ J เชื่อมกันไป มาเลยค่ะรางวัลก้อนโตของเรานะคะ มาเลยมาเลย super mega 2188 เอ้ย ใครอยากตามนะคะ ตามได้เลยนะคะ ทุกคนปังจริงนะคะตัวนี้มาใครที่แบบชื่นชอบเกมสนุกๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จากทุน 300 ตัวนี้ก็ 7,802 แล้วนะก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย
การจะพาตรงตอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนเฮ้ยสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวตรงตอสงกรานต์จะพาตรงตอไปเล่นยกล้ออยู่ที่